เครื่อง Slurpee นะครับ ยี่ห้อ SPM นะครับ ของอิตาลีนะครับ ตอนนี้ลูกค้าส่งมาซ่อมนะครับ จำนวน 2 ตัว เดี๋ยวจะเข้ามาอีกประมาณ 10 ตัวนะครับ ตอนนี้เราจัดการให้นะครับกำลังตรวจสอบและ ซ่อมให้นะครับ หลังจากที่เสนอราคาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ลูกค้าอนุมัติซ่อมเรียบร้อยแล้ว เราก็จัดการให้นะครับ ตอนนี้หลังจากที่ซ่อมแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะ test แบบนี้ให้ลูกค้ารับทราบนะครับ ถ่ายคลิปแบบนี้ให้ลูกค้ารับทราบนะครับ ว่าการทำงานของเครื่องสมบูรณ์แล้วนะครับ นี่เลยนะครับ อาการอะไรเป็นอะไร เราสามารถจัดการให้ได้หมดนะครับ ไม่หมุนไม่เย็น เครื่องช็อต เครื่องมีปัญหาเราจัดการให้ทุกอย่างนะครับ เป็นของอิตาลีนะครับ ยี่ห้อ SPM นะครับ นี่เลยนะครับ หลังจากที่จัดการซ่อมให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ เราจะต้อง test ให้ได้แบบนี้ 100% ก่อนที่ส่งคืนท่านลูกค้านะครับ ทุกอย่างต้อง 100% นะครับ เช็คทุกอย่างล้างทำความสะอาดเครื่องทุกอย่างนะครับ ให้ลูกค้าก่อนที่ส่งคืนนะครับ นี่เลยท่านใดสนใจก็ สอบถามได้ครับ www.moncoolmart.com 02-5432343 นะครับ รับซ่อมทั้งเครื่องจีนซิงเกอร์ หรือไม่ก็เครื่องยุโรป ทุกยี่ห้อนะครับ มีปัญหาเราจัดการให้นะครับ